สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเศร้าเก็บอัฐใหม่ลั่นตัดขาดพรไม่ต้องมายุ่งเผยทั้งโกรธทั้งเกลียดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่วัดคลองปลัดเปรียงตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนางสาวสุดารัตน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีน้องสาวพร้อมครอบครัวเดินทางมาเก็บอัฐของนายธนาสันหรือใหม่อายุ สามสิบสาม ปีหนุ่มโรงงานที่ถูกช่างกิจบางบ่ออุ้มฆ่าทิ้งริมถนนมอเตอร์เวย์อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อไปบำเพ็ญกุศลและนำอัฐบางส่วนไปลอยน้ำที่วัดหงทองจังหวัดฉะเชิงเทราเวลา สิบสองนาฬิกาด้านนางสาววรรณพรหรือพรภรรยาของผู้ตายวันนี้ไม่ได้มาร่วมเก็บอัฐของนายธนาสันเนื่องจากต้องเดินทางไปให้ปากคำที่สภ.บางปะกงนายศักดิ์โชคอายุ สามสิบเอ็ด ปีญาติของผู้ตายกล่าวว่าวันนี้เป็นวันเก็บกระดูกของพี่ชายซึ่งก็ไม่อยากให้นางสาวพรมาร่วมงานด้วยอยากจะให้ตัดขาดกันไปเลยหลังจากเผาศพเสร็จก็แล้วไม่ต้องมายุ่งเพราะทางครอบครัวจะจัดการกันต่อเองนายศักดิ์โชคกล่าวต่อว่าถ้าจะคุยกันก็คุยกันแต่เรื่องงานศพของพี่ชายเพราะตนยังมีความรู้สึกทั้งโกรธทั้งเกลียดนางสาวพรอยู่ส่วนเรื่องที่นางสาวพรให้สัมภาษณ์กับสื่อไปว่าตนเองจะไม่มีแฟนอีกแล้วตนก็ไม่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะไม่ใช่เรื่องของตนอีกฝ่ายจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนายศักดิ์โชคกล่าวอีกว่าสุดท้ายอยากบอกกับพี่ชายว่าตนรักพี่ชายมากไม่น่าจะมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้ส่วนเรื่องปัญหาในครอบครัวก็น่าจะมาคุยมาบอกกันบ้างส่วนตัวคิดว่าพี่ชายน่าจะรู้เรื่องที่นางสาวพรมีคนอื่นแต่เจ้าตัวไม่ยอมเล่าให้ฟังคิดว่าคงจะมีเล่าให้เพื่อนที่โรงงานฟังบ้างเรื่องกระดูกของพี่ชายส่วนหนึ่งจะแบ่งเอาไปทำบุญที่เหลือจะเก็บเอาไว้ทำพิธีลอยอังคารที่วัดหงส์จังหวัดฉะเชิงเทราในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ